พามาชมตลาดของฝากบ้านเพครับ
ดูก่อนได้เลยจ้า
ทุเรียน ทุเรียนกวน โอ้ ของหลายคักครับ
สวยๆ ทั้งนั้นนะคะพี่
หมึก กุ้งหอยปูปลา มีหมดเลย
108 ให้ 140 บาท ของพี่ประเดิมหน้า ของฝากก็มีนะคะ เข้ามาดูมาชิมก่อนได้นะคะ
ทุเรียนแห้ง ทุเรียนอบกรอบก็หลายติ
หลาย มีตัวนี้
หมึก หมึกหยอง หมึกอบเนย
มันจืดไหม
จืด
จืดมันบ่
อร่อยนะพี่ เดี๋ยวจะว่าเป็นแบบนี้ก็ราคาเดียวกัน
แต่อันไหนได้เยอะกว่ากัน
อันนี้ได้เยอะกว่า
ตัวมันเล็กมันเลยได้เยอะ
ใช่ค่ะ ถ้าตัวใหญ่ตัวนี้ก็ได้แค่ 108 อันนั้น 105
โอ้ ปลาหมึกมีทุกไซส์เลยวะ
เดินแพสวยครับ เดิน
หมึกแห้ง กุ้งแห้ง เขาเรียกปลาอะไรนี่
อันนี้ปลาวง
ปลาวง
นี่ 200 ได้ไหม
ได้ค่ะ เอาอะไรเพิ่ม ของฝากก็ร้านเดียวกันค่ะ กะปิไหมคะ กะปิ จะมีกะปิเลยค่ะ ที่ว่าทอด อย่างเดียวนะคะ ของฝากรับได้ไหมคะ
มีทุกอย่างจริงนะ
เพราะว่าเขาฝาก
ของฝากเพิ่มเติมได้
แสดงว่าของฝากจริงๆ เขาฝากมา ไอปลาตัวเล็กๆ นี่เขาเรียกปลาอะไรนี่
ปลาข้าวสารค่ะ ทอดแล้ว
โอเค
ไปย่างเบิ่งกัน
ถ้าของฝากของเรา 270
<laughs> หลายคักเนาะปลา
เออ
อร่อยไหม เขาเรียกอะไร อืม
ถุงละ100เอา90 บาทพอ
อืมครับ
คุณแม่คอฟฟี่นะเอาไว้ไปก่อนนะ
ตัวไหนบ้างไหมคะที่ปลาหวานปลาวงค่ะแพ็คละ120ให้90 บาทเลยจ้ะ
ปลาทูมัน
ปลาทูมันด้านนี้ อันนี้ปลาทูหอมเค็มยางแดงค่ะแพ็คใหญ่ แพ็คเดียว80 2แพ็ค150 3แพ็คให้200รวมกับทูมันด้านบนได้ค่ะ ตัวเล็กก็มีนะคะห่อละ25 บาทพี่ พี่จ๋าดูก่อนได้จ้า
หลายคักเนาะของฝากเนาะ
หลายคักอีหลี
อ๋อนอกเหนือจากปลาก็มี ตลาดครับตลาดของฝากบ้านเพครับ ตลาดบ้านเพ บ่ได้มีแต่ปลา
150มาเบิ่งก่อน
ไป
เดี๋ยวทางไหนมันหลายคักหลายเนี่ย
ใครจะโชคดี
อะไรเพิ่มไหมพี่ มาชิมก่อนได้ค่ะพี่ ทุเรียนทอดเนี่ยแบบนี้ก็ชิมได้ค่ะ
ปลาทูหอม
หืม ปลาทูหอม
นี่คือตัวหน่อย
เอาตัวนั้นร้านนั้นร้านใหญ่เนาะ
คือตัวหน่อยนะ
ยำอร่อยมากเลยตัวเนี้ย
โอ้โหโอ้โหโทษโทษโทษ
ค่ะโทษเนี่ย3แพ็คเอา200ลูก ร้านนั้น ตัวใหญ่ตัวเฮา
อืม
เดี๋ยวมันสด
ตัวใหญ่น่ะมันค่อยเนื้อหลาย เนี่ย450แม่
ใดที่ร้านใดที่เฮา
อืม
ร้านใดที่เฮาเออว่า
นั่นเลย นี่ดิ นี่บ่
มี
เออรอดู
ทุเรียนก็ลองได้ที่ร้านเดียวกัน
พูดทาง
หาซื้อไหนแล้ว
ตลาดครับตลาดของฝากบ้านเพครับ หลากหลายอีดี อลังการงานสร้าง อันนี้ปลาทูหอมปลาทูมัน
เลือกเลยจ้า อันนี้หอมเค็มอันนี้มันค่ะราคาเดียวกันคุณพี่
เค็ม
มันนะไม่เค็มมาก
เค็ม อืม
ด้านบนค่ะแพ็คเดียว80 2แพ็ค150 3แพ็คให้200รวมกันได้
อืม
จ้ะ ปลาทูมันเอาไส้เอาทูหอม
เอา อันนี้มันอันเดียวกันไหม
อันเดียวกันค่ะคุณพี่ชอบแพ็คไหนให้เลือกได้เลย
ไม่พูดเป็นคนละสี
มันตากนะมันตากแล้วมันแห้ง
เอง
ค่ะเดี๋ยวพอมันคืนปุ๊บมันก็จะเป็นน้ำออกอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวมันก็เหมือนกัน
มันก็สามแพ็ค
เอาทูหอม3แพ็คเลยเนาะ
อืม อันนี้กินอะไรมันอร่อย
อันนี้เค็มน้อยอันนี้เค็มมาก หรือว่าจะเอาอันนี้
เอาเค็มด้วย
เอาไปอย่างเอาอันนี้เอาอันนี้2อันนี้1ก็ได้นะคะ
เอาแบบเข้ม
รวมกัน
ได้รวมกันได้ค่ะ
โอ้โหตัว
เอารวมกันได้เลย ได้ค่ะ3แพ็คให้200ปลาหวานปลาวงหนูก็มีนะ หอยดอง3ขวด100เดียว พอไหม เอาเพิ่มไหมจ๊ะ ปลาทูมันแพ็คตัวนั้นก็เหลือแค่แพ็คเดียวแล้วนะพี่ มาฝากใครไหมอีกสักชุดหนึ่งไหม3แพ็ค200
ของฝากจริงๆของฝากจริงๆ
ปลาหวานปลาล้านน้ำ
ของฝากจริงๆ
ปลาหวานปลาล้านแล้ว
เอาหวานลงเนี่ยนะ
เนาะ เอาสักอันนี้อีกสักสอง
ถ้าเป็นของฝากอะไรก็ดีหมดเนาะ
เอา200แล้วกันนี้
ไม่เอาแต่ปลาทูเค็มนี่
<laughs> คือตก
เลย
เอา3แพ็คเลย
ถ้าเป็นของฝากมันก็ดีหมดแหละ
ไม่เน่าพี่ปลาทูเค็มปลาทูเค็มไม่มีเน่าแล้วค่ะ เขาพวกนี้เขาดองน้ำเกลือมา
นี่สามอัน
ได้เลย ปลาหวานนะคะ
ของอีหนุ่ยเอาน้ำเห่าก็ได้ดอก เราแพ็คเดียว
ปลาทูสดไม่มีว่ะ
ปลาทูสดนี่ค่ะ
ปลาทูสดที่บ้านไปต้มยำเนี่ย
ไปต้มยำได้เลยต้มยำทอดย่างนึ่งได้หมด
อัน
อยากได้ตังค์20
กะปิ
<laughs>
อันนี้จะเป็นเคยอย่างดี หอมถ้าอันนี้มันจะเป็นกุ้งไม่หอมอันนี้มันจะเค็ม
ขนมครับคุณนั่งคุณ
อันนี้ไม่เค็มมาก
ลายครับ ตลาดของฝากบ้านเพครับบ้านเพ
เอาไปทำข้าวคลุกกะปิก็ได้ เอาเท่าไหร่อันนี้120อันนี้50อันนี้เก็บไว้ได้เลยไม่ดำแล้ว
ทุเรียนทอด
อันนี้ก็อย่างดี น้ำตาลสนิท ปลาโหนดกระโหนกกระโหนกแท้ อันนี้50 ไม่ได้ค่ะ อันนี้มัน
ได้ถ้าแม่ค้าให้ก็ได้ทำไมจะไม่ได้
มันขาดทุนค่ะพี่
<laughs> ถ้าแม่ค้าให้นี่ได้เลย
หนูเอาสองกระปุก 90
พี่เขาซื้อปลา อันนี้พี่เอาหนึ่งเอา100อ่ะ
อันเท่าไหร่
120 100อ่ะพิเศษ นะคะ
โล100เดียวได้ค่ะ อันนี้อย่างละชุด อันนี้
ขนมกันหลายเนาะ
แล้วก็น้ำตาลโตนด เอาไปไหนอะ เอามาคือ นี่หนุ่ยมันเอาสมีตัว พี่อันนี้แยกให้หนูหน่อยค่ะแพ็คหนึ่ง แยกต่างหากแพ็คหนึ่ง เพราะว่าเขาฝาก
ขนม ทุเรียน
ทุเรียนก็ชิมได้
ทุเรียน ทุเรียนทอด
ดูได้ค่ะจากเล็ก120เหลือ100เดียว
ครับผม
ถุงละ108ให้แค่140 บาท
ก็มีนะคะ
ของฝากจากระยองครับ ตลาดบ้านเพ หลายคัก
เอารถทิ้งไว้ให้แม่เลยแม่จะเอาของ